สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายเจตสุจริตกุล วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนายเจตสุจริตกุลข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงการต่างประเทศซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี นายเจตสุจริตกุลเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นบุตรของพระพิบูลไอสวรรค์เปรียบสุจริตกุลกับนางวิจิตรสุจริตกุลสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมจากโรงเรียนวัดนวลนรดิศจากนั้นได้ศึกษาต่อที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสำเร็จการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรเนติบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสำนักอบรมกฎหมายเนติบัณฑิต และสำเร็จการศึกษาปริญญาดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยปารีสกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศส นายเจตสุจริตกุลเริ่มรับราชการในตำแหน่งผู้พิพากษาประจำจังหวัดสงขลาจากนั้นได้ย้ายไปสังกัดกระทรวงการต่างประเทศในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ตำแหน่งเลขานุการโทกองแบบพิธีกรมพิธีการทูตและเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์อธิบดีกรมสารนิเทศเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราอธิบดีกรมเศรษฐกิจและได้เกษียณอายุราชการในตำแหน่งเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว หลังเกษียณอายุราชการแล้วยังคงสานต่องานส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาโดยตลอด ด้านครอบครัวสมรสกับนางนิลวรรณสุจริตกุลมี สองคน เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปภาคประชาชนณนครมิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วานนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีที่โรงแรมฮิลตันมิวนิกซิตี้นครมิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปภาคประชาชนซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญและคำนึงถึงประโยชน์สุขของประสบนิกรทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะผู้ที่ต้องห่างไกลมาตุภูมิไปอาศัยอยู่ในภาคพื้นยุโรปจึงพระราชทานกิจกรรมหลักปฏิบัติธรรมนาวาวังหลักสูตรรู้เพื่อตื่นรู้ยุโรปครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ สี่ถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทรงติดตามและทรงเห็นถึงความก้าวหน้าในการปฏิบัติจึงพระราชทานต่อเนื่องเป็นครั้งที่สองซึ่งครั้งนี้นับเป็นการต่อยอดแก่ผู้ที่เคยศึกษามาแล้วและเป็นการปูพื้นฐานให้กับผู้ที่มาศึกษาใหม่ได้นำหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ธรรมนาวาวังไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต
ของจักรวาลใจแกร่งเกลืงพ้องภัยผ่า
กิจกรรมภายในงานเล่าถึงความเป็นมาของโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปภาคประชาชนโดยพระราชยานวชิรชิโนภาสสำนักศึกษาธรรมดอยธรรมนาวาซึ่งเป็นการบรรยายที่เน้นความเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนทำให้ผู้รับฟังเกิดความเข้าใจในหลักธรรมนาวาวังโดยมีพระรัตนตรัยเป็นหลักยึดขั้นพื้นฐานเน้นเรื่องการเรียนรู้ระบบชีวิตการเรียนรู้อารมณ์ของตนเองรู้ความจริงของธรรมชาติและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นตามหนทางแห่งอริยมรรคทั้งยังมีการบรรยายธรรมในหัวข้อธรรมนาวาวังสร้างการตื่นรู้สู่การรู้แจ้งโดยมีการสอนเครื่องมือให้ผู้ที่เข้าร่วมงานนำหลักธรรมนาวาวังไปปฏิบัติใช้รวมถึงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์โดยฆราวาสและผู้นำพุทธเยาวชนซึ่งปฏิบัติจนพบกับทางแห่งการดับทุกข์ทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้มีการแบ่งกลุ่มสนทนาธรรมซึ่งมีชาวไทยในยุโรปและครอบครัวทั้งผู้ใหญ่และเด็กรวมถึงชาวต่างชาติอาทิสวีเดน อิตาลี เดนมาร์ก สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ และเนเธอร์แลนด์ เข้าร่วมงานจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน
สาธุค่ะ คุณรงขาปรบมือให้ได้เลยนะคะโอเค ดรเชิญ
โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ร่วมกล่าวธรรมปฏิสันถานกับประชาชนร่วมโครงการในหัวข้อต่างๆอาทิกล่าวถึงสิ่งที่ช่วยส่งเสริมความศรัทธา
สูตรอยู่ใช่ไหมคะ
คือการระลึกถึงพระรัตนตรัย
สวดตั้งศรัทธา
การนำยาเจ็ดเม็ดซึ่งเป็นจุดเด่น
แต่ challenge
ของหลักธรรมนาวาวังไปปฏิบัติประกอบด้วย
นี่ ดิฉันรู้นะคะดิฉันเนาะว่าทุกชีวิตมีความความเข้าใจนะคะยังไม่ใช่อินกับพระรัตนตรัย
ยาเม็ดที่หนึ่งและสองเป็นการท่องพระรัตนตรัย และการทักอารมณ์
จะมีแต่ความก็ไม่รู้ว่าจะท่อง
ยาเม็ดที่สามและสี่ท่องธาตุกรรมฐานและพิจารณากายโดยให้จิตเห็นความจริงของกายความเป็นธาตุส่วนยาเม็ดที่ห้า
ไม่รู้จักอารมณ์
หก และเจ็ดคือการท่องขันธ์ห้าพิจารณาอารมณ์ลงสู่ความเป็นขันธ์ จนจิตเข้าใจความจริงของตัวเองและเข้าสู่หลักอริยสัจสี่อันเป็นที่สุดแห่งการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิงในการนี้ผู้แทนพระองค์ร่วมกับคณะสงฆ์และประชาชนประกาศพระปริตถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจัดโครงการครั้งนี้เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเอาพระราชฤทัยใส่ในทุกสุขพสกนิกรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ พระบรมราชินีจึงได้พระราชทานโครงการธรรมนาวาวังเพื่อเป็นหลักปฏิบัติให้พสกนิกรดำเนินตามรอยธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประกาศหลักธรรมคำสอนให้เป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์โดยทรงแสดงหนทางเข้าถึงซึ่งความดับทุกข์ด้วยมัชฌิมาปฏิปทาหรืออริยมรรคเพื่อความรู้แจ้งแห่งอริยสัจ เป็นธรรมอันทรงแสดงแล้วมีผู้รู้ผู้เห็นตามในความปรากฏขึ้นแห่งองค์พระรัตนตรัยครบทั้งสามประการโดยเป็นธรรมอันงดงามในเบื้องหน้างามในท่ามกลางและงามในที่สุดเมื่อทุกคนนำมาประพฤติปฏิบัติก็จะเกิดผลเป็นคุณค่าตลอดจนเป็นประโยชน์อันสูงสุดคือความดับทุกข์ได้
กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเปิดร้านโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาภายในงานโอท็อปมิดเยียร์ สองพันยี่สิบห้า วันนี้พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดารองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเปิดร้านโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาหรือร้านอินสปายภายในงานโอท็อปมิดเยียร์ สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ร้านโครงการกำลังใจเป็นร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้ต้องขังจากเรือนจำหรือทัณฑสถานที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงส่งเสริมให้นำผลิตภัณฑ์จาก สามสิบหก เรือนจำในโครงการกำลังใจจำหน่ายภายใต้แบรนด์อินสปาย การออกร้านครั้งนี้มีสาธิตทอผ้าสาธิตดูดวงจากคนต้นแบบที่ผ่านการอบรมโหราศาสตร์และจำหน่ายกาแฟสารวะไล่โว กาแฟจากโครงการชุมชนในเขตรักษา จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งโครงการกำลังใจสนับสนุนให้นำกาแฟดังกล่าวมาใช้ในร้านกาแฟอินสปายและร้านกาแฟของกรมราชทัณฑ์ โครงการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดงานโอท็อปเป็นประจำปีละสองครั้งเพื่อจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เพิ่มช่องทางการตลาดและสร้างรายได้ให้กับชุมชนสอดคล้องกับแนวพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาที่ทรงเน้นการพัฒนาอาชีพพัฒนาผลิตภัณฑ์และการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ฝีมือผู้ต้องราชทัณฑ์มีมาตรฐานจำหน่ายได้หลากหลายช่องทางเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมายและสร้างรายได้กลับคืนสู่ผู้ต้องราชทัณฑ์ โครงการกำลังใจได้ส่งเสริมและผลักดันให้เรือนจำหรือทัณฑสถานในโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และเข้าสู่มาตรฐานโอท็อป ปัจจุบันมีเรือนจำและทัณฑสถาน ยี่สิบเอ็ด แห่งได้พัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์และขึ้นทะเบียนสินค้าโอท็อปแล้ว แปดสิบห้า รายการ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรัตนตรัยหรือประกาศพระปริตรและถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผ่านกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติธรรมนาวาวังตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช หรือ Facebook ธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ